วันนี้คุยกันอยู่ดีๆอ่ะโทรหาเขาตอนเที่ยงเขาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวผมนอนอยู่วันนี้ผมหยุดเดี๋ยวผมจะโทรหานะ เดี๋ยวผมจะโทรกลับเดี๋ยวให้ผมตื่นนอนก่อนพอบ่ายสองประมาณบ่ายสามโมงได้อะน้องสาวเขาโทรมาบอกพี่กอมพี่หนึ่งฟุบล้ม แล้วก็ปากเบี้ยวตานี่คือค้างแบบค้างเลยนะคะแล้วแล้วเขาบอกเลยนะเองเลยนะว่า ซีกซ้ายอ่ะขยับไม่ได้เลยนะพี่ไอเราก็ตกใจเฮ้ยเมื่อเช้ายังคุยอยู่เมื่อคืนก็ยังคุยกันอยู่จนตีหนึ่งตีสองที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยก็เพราะว่าเขา เส้นเลือดในสมองแตกเลย ค่ะพอล้มฟุบก็คือทุกอย่างคือมันน็อกไปหมดเลยซีกซ้ายคือน็อก น็อกไปหมดเลยแขนขาชาตานี่ค้างแบบเหลือกถลนอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ปากนี่คือเบี้ยวเบี้ยวนี่คือเห็นได้ชัดเลยคือดึงขึ้นสูงใช่ แล้วก็ทางหมอหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าคือถ้ามาช้ากว่านี้ไม่รับรองความปลอดภัยเลย อันเนี้ยคือเรื่องจริงเลยหมอขนลุก <laughs> หมอที่โรงพยาบาลพูดนะคะคือเขาพูดอย่างนี้เลย ขนลุกจริงๆใช่แล้ววันแรกพอไปวันแรกปุ๊บเขาไม่รู้สึกตัวอะไรเหมือนตอนที่ล้มใหม่ๆ พอไปพอข้ามมาวันที่สองมามาฟื้นมารู้สึกตัวแล้วก็พริบตาได้ แล้วก็พูดคุยได้ในช่วงบ่าย มาวันที่สาม วันที่สามก็ก็เหมือนคุยได้ปกติธรรมดา แต่พอมาวันที่สี่คืออาการนี่คือนิ่ง ตานี่ไม่ลืมแต่ถามว่า แต่เวลาเราบอกว่าให้ให้จับมือจับได้ยินหนูไหมได้ยินถ้าได้ยินหนูให้บีบเขาก็บีบ แต่เขาไม่สามารถที่จะต้องแบบว่าลืมตาหรือว่ามารับมามาอะไรแต่ถามว่ารับรู้ไหมคือรับรู้
กลับมาถามคุณหนึ่งระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เนี่ยที่เราไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเรารู้รู้สึกตัวไหมมันเป็นยังไงครับ
ผมไม่รู้สึกตัวเลยครับ
หนึ่งถึงสี่นี่หนึ่งถึงสี่นี่นอน
ไม่รู้สึกตัว นอนนิ่งเลยครับ
ไม่รู้สึกตัวเลย
ผมนอนอย่างเดียวไม่รู้สึกตัวเลยครับ
ระหว่างนั้นก็พอวันที่สี่หมอ
ใช่ค่ะพอวันที่สี่เนี่ย คือช่วงเที่ยงหมอที่เขามาตรวจหมอประจำเขามาตรวจแล้วบอกว่ามาตรวจเที่ยงถึงช่วงบ่ายโมงบอกว่าอ้าววันนี้ทำไมวรพงษ์ซึมจังคือไม่ลืมตาเลยปกติเขาจะมากระตุ้นแล้วก็ให้ให้คนไข้แบบอย่างน้อยๆได้ลืมตาบ้างอย่างนี้นะคะได้รู้สึก ยังไม่หยิกมาอะไรแต่นี่คือไม่อะไรเลยเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเอ็กซเรย์นะก็เลยถามว่าทำไมคะคุณหมอกลัวว่าจะมีเลือดออกเพราะเพราะว่าคือคนไข้เขาซึมมาก พอเข้าห้องเอ็กซเรย์ประมาณบ่ายสาม คุณหมอบอกว่าพรุ่งนี้อาจจะได้ผ่าตัดนะถ้ามีเลือดออกแต่พอออกมาปุ๊บประมาณหกโมงคุณหมอโทรขึ้นมาหาพยาบาลที่อยู่ห้องนะคะบอกว่าเนี่ยคือมีเลือดออกแล้วเริ่มออกเยอะแล้วไม่น่าล่ะคนไข้ถึงซึมก่อนที่ว่าจะไปจะผ่าเนี่ยถามหมออยู่ว่าทำไมไม่ผ่าตั้งแต่ที่แรกเขาบอกว่าวันแรกวันสองไม่มีเลือดออก แล้วก็คนไข้เนี่ยคือปกติ หมายถึงว่าคือยังยังแบบว่าลืมตาแล้วก็ยังคุยได้ คุยได้หน่อยนึงจ้ะแล้วพอต่อมาคือนี่แน่นิ่งไป เนี่ยผลของการที่ว่าเขาต้องผ่าเพราะว่ามีเลือดออกเขากลัวว่ามันจะเป็นเยอะกว่านั้น
อืม อืม
แล้วมีโอกาสที่จะเสียชีวิตมากไม่ต้องไม่ต้องรออะไรเลยอันนี้คุณหมอพูดแบบนี้เลยถ้าไม่เข้าห้องผ่าตัด
อืม อืม
ก็ถามอยู่นะคะว่า <laughs> เนี่ยคือถ้าผ่าแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าเห็นเตียงที่อยู่ข้างหน้านะคะ คือที่เขาผ่าไปก่อนน่ะ คือแบบยังให้อาหารทางสายยางยังนู่นนั่นนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็กลัวคุณหมอก็บอกว่ามันแล้วแต่คน แล้วแต่คนแล้วแต่เคสนะบางคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อ่ะตัดสินใจก็ก็ให้ผ่าวันนั้นหลังจากผ่ามาก็อยู่โรงพยาบาลได้สองวัน ทางโรงพยาบาลก็ให้ออกมาพักรักษาตัวที่บ้าน
หลังจากการผ่าตัดมาเนี่ยเขาเป็นยังไงครับ
ก็ออกมาอยู่ห้อง ไอ ซี ยู สองวัน แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลอีกสองวัน ก็ให้กลับมาพักที่บ้าน แต่ปากนี่คือเห็นได้ชัดเลยว่าคือตานี่ลอย
ช่วง
ตาลอย แล้วปากนี่เบี้ยวขึ้นสูง
ช่วงที่กลับบ้านเนี่ยเขาอยู่ในสภาพไหน
นิ่งเลยนะคะ คือนิ่ง
พูด รู้เรื่องไหมพูดจาโต้ตอบอะไรไหมหรือยังไง
ถามว่าถามว่าพูดได้ไหมพูดจารู้เรื่องรู้อยู่นะคะแต่บางทีแบบเหมือน
ช้า
ใช่ค่ะคือช้าด้วยแล้วก็แบบพูดกลับไปกลับมาคือพูดกลับไปกลับมาเหมือนแบบว่าคือสมองเขาสั่งงานช้าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็เวลาจะทำอะไรเนี่ยคือต้องมีสองคนหิ้วไป
หิ้วปีกเลยไปช่วยเขาเดินด้วยตัวเองไม่ได้
คือ ใช่ค่ะหิ้ว ใช่ใช่ค่ะ ไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้ครับ
เป็นเป็นไงฮะเป็นไงฮะเดินด้วยตัวเองมันเป็นยังไงมันไม่ถนัดมันเจ็บหรือมันยัง
เป็นยังไงบ้างคะ
เดินไม่ได้ครับข้างซ้ายผม
ไง
ไม่มีแรงเลยแขนก็ยกไม่ได้ขาก็เดินไม่ได้
อ๋อ
อยู่ท่าไหนท่านั้นเลยใช่ไหม
ก็ตอนที่ น้องไปรับกลับบ้านก็ต้องอุ้มลงจากรถ
อ๋อ
พูดต่อเลยป้า
คือคือคือตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
ป้าพูดต่อเลย
คือจากคนที่ตัวเราเองดีๆอยู่อะแล้ว
ผมก็ช็อกเลยผมว่า
เราอยู่โรง
เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้
เดินไม่ได้
ฉี่ก็ไม่ได้ ต้องใส่แพมเพิร์สตลอด
อืม หลังจาก
น้ำน้ำลายผมก็ยืดตลอด
ครับ แล้วแล้วหลังจากกลับมาอยู่บ้านแล้วโอเคเราผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเราเป็นยังไงอาการเราเป็นยังไงหลังจากนั้น
ครับ ก็
แรกๆก็นิ่งอยู่อะเนาะ แรกๆก็ยัง
ก็นอนอย่างเดียวอะครับพี่
อืม แรกๆก็มีแต่นอนขอบคุณค่ะแรกๆก็มีแต่นอน จะไปไหนก็แบบ คือต้องรอคนมาช่วย จะเข้าห้องน้ำ
อืม
โทษนะคะคือปวดท้องถ่าย ก็คือแบบต้องรอต้องอั้นต้องรอแต่แต่เขาไม่ฉีไม่ไม่อะไรใส่กับที่นอนนะ
อืมอืม
คือต้องรอต้องรอคนที่ว่ามาพาไป
รอน้องชายกลับมาจากโรงเรียนทำงานน่ะ
เออแล้วน้องชายเลิกงานสองทุ่ม <laughs> อยู่บ้านก็มีแต่พ่อกับแม่อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็หลานตัวเล็ก
อืม แล้ว
ใช่
ก็คือเรากินยาโรงพยาบาลแล้วก็ไปหาหมอ
ครับครับ
ใช่
ตามตามที่หมอนัด
ใช่ค่ะ
ก็อาการก็ทรงๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือทำไมถึง
ก็ไม่มีไม่เป็นอะไรก็เหมือนเดิมอะครับ
เหมือนเดิมคือเราบอกว่ามันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วทีเนี้ยเรามาบำบัดแนวทางแพทย์แผนจีนที่เถียนซุ่นเนี่ยยังไง
อ่ะวันแรกเลยป้าพูดมาที่มามาทำเป็นยังไงบ้าง
ก็คุณพาผมว่า
อ่านั่นแหละแล้วเป็นยังไงล่ะ แล้วเป็นไงพอทำไป
แรกผมก็มาแบบ
จะจำได้ไหมวันแรกเราทำอะไรบ้างจำได้ไหม
ทำจำได้ครับ
อ่ะลองนึกลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
นอนหมอนแล้วก็ฝังเข็ม ฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้วอะครับเจาะเลือด
อ่า
ชุดใหญ่เลยทั้งวันเลยใช่ไหม
ชุดใหญ่เลยกลับไปผมเดินตัวเบา
วันนั้นวันนั้นวันนั้นทำแค่หลังนะคะไม่ได้ทำขานะ
อืม
ใช่วันวันนั้นป้าพูดเลยวันนั้นวันนั้นทำแค่ช่วงหลัง
กลับกลับไปแล้วหลังจากทำแล้วรู้สึกเป็นไงเล่าให้ฟัง
เบาผมโอ้โหอย่างกับโดนลมผมจะปลิวเลยอ่ะผมเบาไปหมดทั้งตัวเลยอ่ะ
อันนี้เขาพูดเรื่องจริงอันนี้พูดแบบพอทำเสร็จนี่คือพูดเลยพูดอย่างนี้เลย
รู้สึกได้เลย
ใช่ค่ะเขาพูดเองเลยปกติเขาเป็นคนไม่ชอบนวด
แล้วแขน ไอ้ซีกซ้ายใช่ไหมที่เรามีปัญหามันมันมีการอ่าตอบรับยังไง
ครับ มือเนี่ยอย่างนี้ผม ไม่ได้เลยนะอย่างนี้ไม่ได้นะ
จะเจ็บใช่ไหมคะ
เจ็บไป
เออ
ติดเจ็บอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแกจะเป็นคนที่เจ็บตรงนี้มาก
เนี่ยผมจับ
แต่ไม่ได้เลยค่ะ ใช่ไม่ได้เลย
ยกได้สูงนะ
เออไม่ได้เลยจริงอันนี้เรื่องจริง
แต่ผมไม่ได้เลยนะ
นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยแค่หายใจรถเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บใช่
ก็ก็ดีขึ้นในเรื่องของ
อืม ค่ะ
ครับ
กล้ามเนื้อแล้วก็เราเริ่มขยับได้ใช่ไหมครับ
กล้ามเนื้อ
ครับเริ่มขยับได้
ชัดเจนอ่ะดีใจไหม
ดีใจครับ ไม่คิดว่าจะ ตอนนี้ก็ เดินเริ่มเดินเองได้แล้วเข้าห้องน้ำเข้าอะไรก็เริ่มไม่เป็นปัญหาแล้ว ทีแรกจะเข้าห้องน้ำบอกคนอุ้มอย่างเดียว ขอขอบคุณคุณหมอครับแล้วซอครับที่ รักษาผมให้
อาการดีขึ้น
ดีขึ้นกว่าเดิมครับเกือบจะเป็นปกติ ให้ผมมีความหวังให้ผมใช้ชีวิตต่อไปได้ครับ